ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินเล็กนะครับคลองสิบเอ็ด RC Club นะครับสำหรับลำต่อไปที่จะทำการบินก็คือเครื่องบินกริพเพนนะครับกริพเพนนะครับ สำหรับลำนี้นะครับนี่นักบินอยู่ตรงนี้นะครับนักบินของเราเนี่ยครับ เจ้าของนะครับลำนี้นะครับ สำหรับเจ้ากริพเพนลำนี้นะครับนี่ กริพเพนลำนี้ถ้าอยากได้ต้องซื้อที่ที่ไหนครับเนี่ย
ก็ติดต่อได้ที่ร้านเลยครับ
ที่ร้านที่
PlayStation Hobby ครับนี่ครับ
อ๋อเพจ นี่ครับ นี่ครับ มาเลยครับ
มาแล้วครับ
ราคาครับ สองหน่อยๆพร้อมบินนะครับ
แสนกว่าบาทพร้อมบิน
ถ้าลำเปล่านะครับ
แสนกว่าบาท
อ๋อลำเปล่านี่คือแบบว่าเป็นเครื่องมีเครื่องด้วย
ก็มีทั้งแบบเป็น เอ อาร์ เอฟ เอ อาร์ เอฟ ก็คือไม่มี servo เนาะแล้วก็มีทั้งที่แบบมี
อ๋อ
servo ด้วยก็คือ พี เอ็น พี
อืม
พี เอ็น พี ก็ต่างกันอีก
โอเคนะครับ ใครเนี่ยมีคนสนใจนะครับ เข้ามาที่คลองสิบเอ็ดนะครับ ตอนนี้จะทำการ บินให้ชมนะครับลานพี่เขาอยู่นี่นะครับ นี่ครับ ใครสนใจนะครับ ทักมาถามได้นะครับ เดี๋ยวผม พามาหาพี่เขานะครับ ตอนนี้ก็ สตาร์ทเครื่องนะครับ เครื่องนี้ใช้น้ำมันอะไรนะครับ
น้ำมัน เจ็ต เอ วัน ครับ
เจ็ต เอ วัน
หรือดีเซล
ดีเซล
ดีเซลก็ได้
ลิตรเท่าไหร่ครับน้ำมันเนี่ย
ก็ดีเซลตามนั้นเลยครับ
ตามดีเซลเลยครับ
ดีเซลแล้วก็ผสม lube นิดหน่อยครับ
อ๋อดีเซลตามปั๊มทั่วไปนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองหนึ่งชั่วโมงเอ้ยไม่ถึง <laughs> สิบนาทีกี่ลิตรนะครับ กี่ลิตรนะครับ
นาทีละลิตรครับ
อาเติมหนึ่งลิตร
บ้าเดี๋ยวนะสองลิตรกว่าสองลิตรกว่าบินได้ประมาณห้านาที
สองลิตรกว่าบินห้านาที สองลิตรกว่าบินประมาณห้านาทีนะครับ มาแล้วสวยๆเลยลำนี้ ค่าลำเปล่านะครับ แสนหน่อยๆนะครับ ไปแล้วครับ ขึ้นบินอีกแล้วนะครับกริพเพนนะครับ ความเร็วที่ทำได้นะครับสี่ร้อยนะครับสี่ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับความเร็วสูงสุดของลำนี้นะครับ นี่ครับเจ้าของร้านบินเองนะครับ สวยๆแบบนี้ครับใครสนใจมาได้นะครับสนามบินเล็กคลองสิบเอ็ด RC Club จะขึ้นบินแล้วครับ อืม แล้ว อืม สุดยอด โอ้โหบินอย่างเหมือนนะครับโอ้โหมองไกลๆเนี่ย ดูยังไงก็เป็นกริพเพนนะครับโอ้โหสวยมาก อืม สวยมากครับ อืม โอ้โหเร็วมากครับ คนขับนี่ต้องสมาธิแบบ สุดยอดนะครับมันเร็วจริงครับ นี่ครับ บินช้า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  สวยงามครับข้างหลังธงชาติไทยครับ บินต่ำบินต่ำบินต่ำ สุดยอดครับ ใช้น้ำมันนะครับ สองลิตรนะครับบินประมาณห้านาทีครับ เป็นน้ำมันดีเซลปกตินะครับทั่วไป กลางล้อแล้วโอ้ หายท้อง กลางล้อแล้วกลางล้อแล้ว มาแล้วมาแล้วครับ ดูการลงนะครับสวยๆ
มาแล้วครับ เอางามๆเด้องามๆนะเจ้า
อืม นี่ครับนักบินกริพเพนนะครับ เรียบร้อยครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เครื่องบินของเรา เยอะมากนะเยอะมากนะครับนี่ใครสนใจ ถามนักบินกันโอ้โห
ครับ
อ่าถ้าใครสนใจร้านอะไรนะครับ
ร้าน PlayStation Hobby ครับตรงนั้นครับ
อ่า PlayStation Hobby นะครับนี่มาหาพี่เขาได้เลยนะครับนี่ครับใครสนใจกริพเพนนะครับ